บรรยากาศฝนตกมาก็นี่นะครับ สนุกมากครับเจ้าจอนนี่ครับผม เล่นดินเล่นโคลนครับ นี่ ฝนก็ตกนะครับผม ดินก็เล่นนะ สนุกมากครับเจ้าจอนนี่ครับ ไอ้เนี่ยโชว์ท่ายากกันแล้วนี่ เอาละครับเอาละครับครับทำอะไรครับทำอะไรครับ โอ้โหนอนไปแล้ว นอนไปแล้วนอนไปแล้วลุกขึ้นมาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย ไปแล้วครับไปไหนครับจะไปไหนครับ ไปนะครับ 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 ไปแล้วครับ ออกไปแล้วครับ ดูครับช้างเผือกขับมาแล้วครับ <laughs> คุณยายครับ <laughs> มามา